Raphael Le Voyageur ครับ สวัสดีครับ ผม Sandpand Chalermchon นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาแนะนำพู่กันตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นพู่กันชนิดพกพานะครับ เป็นของ Raphael นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ Le Voyageur นะครับ ก็คือ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ชื่อเรียกยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ลองใช้ดูแล้วนะครับ เขียนดีมากเลยนะครับ เป็นขน softaqua นะครับ ก็คือเป็นขนสังเคราะห์ นะครับ เลียนแบบ ขนธรรมชาตินะครับ ก็คือเลียนแบบขนกระรอกนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็น พู่กันชนิดพกพานะครับ สามารถถอดได้เห็นไหมครับ ปลอกเป็นโลหะนะครับ เป็นพู่กันแบบมัดลวด นะ เป็นพู่กันแบบมัดลวด ซึ่งก็เหมาะสำหรับการพกพาไปเขียนนอกสถานที่นะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ จับง่ายดีนะครับ จับถนัดดีนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 3/0 นะครับ เป็นเบอร์ 3/0 นะครับ ก็ เหมาะสำหรับการพกพาไปเขียนข้างนอกแหละนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ ก็เลยอยากมาลองแนะนำดูนะครับ เป็น พู่กันที่อุ้มน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ปลายเรียวแหลมนะครับ ปลายเรียวแหลม แล้วก็ สามารถเก็บรายละเอียดได้ แล้วก็ระบายที่กว้างได้พอสมควรนะครับ อาจจะไม่มากนะ เพราะว่า ขนาดไซส์เนี่ย ขนาดเบอร์เนี่ยเล็กนะครับ ขนนุ่มมากนะครับ ขนนุ่มมากเลยนะครับ เก็บน้ำได้เยอะนะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นสีทองแดงนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่ SSK นะครับ ก็ทาง SSK เนี่ยก็นำตัวพู่กันตัวนี้เข้ามานะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าทางบริษัทเขาก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมก็ซื้อมาในโปรโมชั่นตอนนั้น ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ ก็โอเคนะ ว่าถูกลงนะครับ ก็ถือว่าดีเลยแหละนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบพู่กันกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเขียนดอกไม้กันดูนะครับ เห็นไหมครับ เวลาจุ่มน้ำปุ๊บเนี่ยนะครับ ปลายเรียวแหลมนะครับ สามารถเก็บรายละเอียดได้นะครับ ค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับ จะลองดูนะครับ เก็บสีได้เยอะนะครับ แล้วก็ อุ้มน้ำได้เยอะดีนะครับ เขียนชุ่มได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ เขียนซอฟต์นะครับ เขียนน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับพู่กันตัวนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนมากพู่กันมัดลวดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับ พอใช้ได้ไหมครับ เห็นการเขียนดูแล้ว ผมคิดว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อุ้มน้ำดีนะครับ ระบายในที่กว้างก็โอเคนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ นะครับ แล้วที่สำคัญคือ สวยนะครับ <laughs> สีทองแดงนะครับ ถอดพกพาสบายมากนะครับ ตัวนี้นะครับ Raphael Le Voyageur นะครับ softaqua เบอร์ 3/0 นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบมัดลวด ชอบพู่กันแบบพกพา ก็ ไปลอง สั่งซื้อ มาลองเขียนดูได้นะครับ ก็ใช้ดีก็เลยแนะนำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ